สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร Channel ครับ วันนี้ก็มาวิ่งดินครับ อยู่กับทีมงาน ดาวเฮืองครับ บ้านหนองฮีครับ หรือว่าเจ๊น้อยครับ อยู่กับเจ้า DOOSAN ครับ DX สองร้อย เอ ครับ นี่ครับ เพิ่งมารถผมคันเดียวครับ ขุดสระครับ ขุดสระเก่าครับ ขยายให้มันลึกกว่าเดิมครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ เมื่อกี้ก็ไม่ใหญ่มากครับ เพราะว่ารถอีกสองสามคันไปวิ่งลูกรังครับ เก็บเก็บงานลูกรังครับ ผมมาถึงก่อนผมก็เลยวิ่งอยู่คนคันเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ก่อนผมก็วิ่งกับทีมงานนี้ครับ เมื่อปีที่ปีที่แล้วครับ ผมก็วิ่งกับทีมงานนี้ครับ เพราะว่าปีปีก่อนครับ ไม่ใช่ปีปีที่แล้ว ปีก่อนๆครับ ครับ รถเก่านอกครับคันนี้ เดี๋ยวรอชมตอนรถมาละหลายคันครับ น่าจะวิ่งกันสามไม่สามคันก็สี่คันครับ ไปครับ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวค่อยชมตอนรถหลายๆคันครับ นี่ครับรถทีมงานมาเลยครับ ลูกลังแล้วแล้วบ่ครับ
รถแมคโครตะนงตาย
อ๋อตายอีกแล้ว คนแจกตัวกันยังทันได้มาอยู่
แยกตัวฮะ
ครับ เจ๊เราบอกว่าอันถ้ายังบ่ได้ตัวจะพาให้รถไถดันเด้อเราบอก
รถไทยกำลังมา
ผมหากระเทได้สามเที่ยวครับ มันน่ะบ่มีบ้องบ้องเทแล้ว
ตัวบ่แม่นน้ำคันนี้คนนั้นเป็นตัวเองผม
ยังวะครับ
ตัวทาง
เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นยังไม่ได้มาจะแจกนะ นี่ครับ กำลังจะพักเที่ยงครับ ยังอีกหนึ่งคันครับ ยังไม่มาครับน้าครับรถน้ายังไม่มาครับ เสียปอครับเป็นคนขับ เสียงก็นิ่มอยู่ครับ ก็ เปิดฤดูกาลครับงานแรกครับ เปิดฤดูกาลงานแรกครับ ที่เทก็ติดถนนใหญ่ครับ DOOSAN DX สองร้อย เอ ครับ นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ แล้วผมจอดอยู่ตรงนู้นครับ ครับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร Channel ด้วยครับเพื่อเป็น กำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ